สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปแม่หมอนะคะอ่าวาสนาของคุณนะคะ พอที่จะสุขสบายกับเขาได้ไหม หายใจคล่องไหมนะคะ พอจะทำมาหากินภายในปีหกแปดเนี่ยนะคะ ราบรื่นไหมนะคะ หรือมีดวงที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีโชคมีลาภบ้างกับเขาบ้างหรือเปล่านะจ๊ะอ่ามาดูแรนดอมกันจากหมอแขกสี่ห้าทาโร่นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขออนุญาตดูตัวตนของคุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ คุณเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะนะตัวแทนนะคะธาตุอาจจะไม่ตรงนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็มาฟังกันนะคะ มองแล้วคุณเป็นคนที่นะคะช่วงนี้อาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆสถานที่เดิมๆนะคะ อยากกลับไปอยากหวนกลับไปอีกนะคะ ช่วงนี้อาจจะคิดถึงแต่เรื่องอดีตสักหน่อย หรือคนในอดีตอาจจะกลับมา หรือเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ รู้จักกันมาก่อนก็ได้อาจจะไม่ใช่คนเก่าๆนะคะ ก็เป็นไปได้ ทีนี้มาดูนะคะว่าโชคลาภวาสนาเพราะสิมีเฮียมีแห้งอ่ะได้สุขสำบายนำข้าเจ้าบ่เฮ็ดหยังก็พอสิสำเร็จบ่นะคะ ภายในตั้งแต่วันนี้นั่นแหละจนฮอดสิ้นปีหกแปดเลยนะคะ โอ้บอกเลยนะคะ การงานมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายงาน อะไรที่นิ่งๆมานานนะคะ ประมาณช่วงเดือนเดือนเจ็ดไปแล้วนะคะ ประมาณเดือนเจ็ดกรกฎาคมอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งที่รอคอยมานะคะ ความรักดีค่ะ การงานได้เริ่มต้นใหม่นะคะอ่าความรักเห็นว่าอาจจะได้มีเรื่องเดิมๆเก่าๆหวนให้คิดถึงก็ได้นะคะ ช่วงกันยายนนะคะ อาจที่จะได้รับคำตอบที่รอคอยมา เพราะบางคนบางท่านก็เป็นโสดมานานเหมือนกันนะคะ อู้สิได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ จบจากงานเดิม ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะอยากลาออกจากงานเพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเลยมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ กับเรื่องราวของการงาน อยากสิไปเฮ็ดหม่องใหม่ บางคนบางท่านอยากไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้ไปไหมมีนะคะ มีเกณฑ์และมีโอกาสอย่างสูงนะคะนะ บางคนบางท่านได้ไปเร็วด้วยนะคะเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนานะคะ แต่มองแล้วน่ะ หลายๆคนที่เข้ามาดูอาจจะสักอ่าเดือนเจ็ดลงไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยาย ชีวิตจะสุขสบายมากขึ้นนะคะเฮ็ดหยังก็สิสำเร็จอยู่เด้จ้ะเนี่ย บางคนบางท่านมีเกณฑ์เจอกับชาวต่างชาตินะคะ เป็นความรักนะคะ ความรักกับชาวต่างชาตินะนะคะ อาจมีเกณฑ์ได้เจอ เพราะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากๆนะคะเนี่ย มันเป็นอะไรที่แตกต่างหรือบางคนบางท่านนะคะ อยากได้รับการ support อยากได้การรับการช่วยเหลือจากใครบางคนมีเกณฑ์นะคะ นี่ให้เม่นรับพลังงานความโชคดีนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดนะคะ การช่วยเหลือการอุปถัมภ์ชีวิตจะสุขสบายหลังจากเดือนเจ็ดเดือนแปดไปแล้วนะคะ ขอให้โชคดีจ้า